อันดับแรกเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ก็ หลายท่านนะครับ ได้มีคอมเมนต์เข้ามาอาจารย์ก็ได้รับทราบนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีประชาสัมพันธ์ก่อนนิดหนึ่งพอบางท่านเนี่ยก็แจ้งว่าเสียงภาพไม่ชัดหรือ เสียงมันเบาไปนะครับ จากที่รับชมทาง YouTube นะครับ แต่บางท่านในคลิปเดียวกันราศีเดียวกัน ก็แจ้งว่าได้ยินเสียงชัดเจน ภาพสัญญาณชัดเจนนะครับ ยังไงก็ขอความ กรุณาหรือ คอมเมนต์แนะนำนะครับ ถ้าท่านใดที่รับชมอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเสียงชัดนะครับ ก็ก็พิมพ์ว่าเสียงชัด แล้วก็แล้วก็แจ้งด้วยว่า นะครับ ฟังจากมือถือแท็บเล็ตนะครับ หรือว่า Android iPhone อะไรต่างๆ หรือถ้าท่านใดที่ไม่ชัดก็บอกเปิดจากคอม เปิดจากมือถือ แต่เสียงไม่ดีเป็น Android เป็น iPhone เพื่อเราจะได้ทราบว่า เป็นที่โปรแกรมทางของเราเพื่อให้ทีมงานได้ปรับปรุงแก้ไข หรือ เป็นที่ อุปกรณ์เทคโนโลยีเทคโนโลยีของท่านเอง นะครับ เราจะได้ทราบกันเพราะบางท่าน ก็พยายามเห็นคนแจ้งมา สองสาม เดือนแล้วนะครับ สองสาม คลิป สองสาม เดือนก็มันก็แก้ทีละ step ทีละเปลาะบางท่านก็บอกชัดเจนดีขึ้น บางท่านก็บอกให้มันเปลี่ยนไปมันไม่ชัด อันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับ ส่งคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับ ว่าคุณรับชมจากเช่นโน้ตบุ๊กมือถือ หรือว่านะครับแท็บเล็ตแล้วก็ใช้ iOS หรือว่าใช้ Android แล้วก็เปิดเสียง ให้มันสุดนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าชัดไม่ชัดนะครับ บางทีบางท่านเปิดเสียงไม่ได้ดังสุดมันก็ไม่ค่อยชัดได้เหมือนกัน หรือภาพไม่ค่อยชัดเป็นที่สัญญาณเน็ตในชั่วครั้งชั่วคราวที่ท่าน ได้รับชมกันตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็ แจ้งประชาสัมพันธ์ฝากทุกท่านก่อนนะครับ ในเบื้องต้น ต่อมาเนี่ยในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ตัวดาวเป็นราศีไป ตัวนะครับ ดาวพระเกตเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันเสาร์ ที่ สิบสาม กันยา เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที ตัวของดาวพระศุกร์จะโคจรในวันอังคารที่ สิบหก กันยา ตีสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตัวดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วในราศีกันเนี่ยมีดาวพระพุธ โคจรเป็นเกษตรและเป็นมหาอุด ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยา เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที ส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าราศีกัน ในวันพุธที่ สิบเจ็ด กันยา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ส่วนวันอังคารดาวอังคารเนี่ยจะโคจรที่ราศีตุลเป็นประอ่อนกำลัง จะ เข้าวันที่ สิบสอง กันยา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที มีกำลังอ่อนนิดหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย ดาวพุธเนี่ยในเดือนนี้ย้ายสองราศีนะครับ ทั้งเป็นเกษตร และก็เป็นอุจจาภิมุขคือดาวพระพุธเข้าสู่ราศีตุลเนี่ย อาทิตย์ ยี่สิบแปด กันยา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที โคจรเป็นอุจจาภิมุขแต่ก็อยู่ในราศี ตุลอันเป็น ดาวเจ้าเรือน ศุกร์ที่เป็นคู่ธาตุต่อกันดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยมีดาวจริงๆที่โยกย้ายเนี่ย ห้าดวงนะครับคือพระเกศพระอาทิตย์ เอ่อพระศุกร์พระพุธแล้วก็พระอังคารห้าดวงแต่พระพุธย้ายสองรอบจึงกลายเป็นมีทั้งหมดย้ายหกครั้งแต่ห้าดวง ดังนั้นเนี่ยย่อมส่งผลต่อสิบสองลัคนาราศี ทุกเรื่องทุกราวดีร้ายประการใดติดตามรับชมกันในคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศี มีนนะครับ ชาวลัคนา ราศีมีน ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเอาเป็นว่าหลักๆเลยเนี่ยตัวของงานของคุณเองเนี่ยผมว่ายังคงเป็นในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดี ตามดวงชะตาของคุณเพราะว่าชาวลัคนา มีนเนี่ยเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนที่พุ่ง นะครับแต่ก็เรียกว่ากฎเกณฑ์พิเศษแม้จะเป็นป่าอ่อนกำลังแต่ก็ยังได้อุจจาภิมุขแฝงเข้ามาและคุณเป็นองค์เกณฑ์ เพราะเป็นอัมพุราศีนะองค์เกณฑ์ คุณเป็นอุดมเกณฑ์และคุณได้ปทุมเกณฑ์ นะครับคุณได้สามกฎเกณฑ์เด้งเนี่ยเรื่องของงานมีแนวโน้มได้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลได้ให้ดีเป็นอย่างมากนะครับ มีโอกาสดูเหมือนคิดว่าเราไม่เข้าท่าเข้าทีแต่จริงๆคนกลับมองอยู่คนกลับให้ความสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลืออยู่คิดว่างานไม่ตรงกลุ่มไม่ตรงเป้าแต่พอดู feedback แล้วให้มันตรงเป้าตรงจุดนี่นา งานมีการสนับสนุนส่งเสริมต่อยอดได้ดีมาก นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ตัวของแต่พอย้อนกลับมา เรื่องของความรัก เรื่องของความรักมันจะดีแค่ช่วงเดียวก็คือช่วงของสิบเอ็ดกันยาถึงยี่สิบแปด กันยาในช่วงนั้นก่อนหน้านั้นทะเลาะเบาะแว้งไม่รู้เรื่องแต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่าเบื่อเศร้าเหงาเซ็งมันต้องมีเหตุให้ต้องห่างจากกันไปนะครับพอพูดคุยกันได้บ้าง เรียกง่ายๆว่าผีเข้าผีออกนั่นแหละ รักกันอีเลิฟดีในช่วงนั้นนอกนั้นก็ทะเลาะกันไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวแบบนั้นหรือถ้าหากต้องลง นาม หุ้นส่วนสัญญาใดๆให้ลงทุนหรือลงนามสิบเอ็ดกันยาถึงยี่สิบแปดกันยา ถ้าก่อนหน้านั้นไม่แนะนำหรือหลังจากนั้นไม่แนะนำนะครับเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย จะเกิดสุริยุปราคาช่วงต้นสัปดาห์กันยายนจะเกิดสุริยุปราคาพาดผ่านบนท้องฟ้าเกิดขึ้น ดังนั้นตัวของคุณเองต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เอกสารสัญญา การลงนามการค้ำประกันใดๆเดี๋ยวมันจะนำปัญหาวุ่นวายมาให้คุณอย่างไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึง ทีนี้ต่อมาเรื่องของเงินทองเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองของคุณ ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ครึ่งแรกอยู่ในมุมทิศทางที่ดีมีโอกาสขยันก็เรียกหามาได้ หามาเก็บอยู่เพียงแต่เหนื่อยมากกว่าใครต้องใช้ฝีไม้ลายมือ ต้องใช้ความขยันขันแข็งนะครับมันจะเข้ากฎเกณฑ์อย่างนั้นเหนื่อยหนักบู๊ลุยแต่ได้มาอันนี้ดีนะครับยังได้ หามาได้ใช้แต่หลังจากสิบสอง กันยาไปดาวการเงินการทองของคุณมันอยู่มุมมรณะโดยตรงอันนั้นน่ะมันแปลว่ามีมาเท่าไหร่ก็หมด หามาได้ก็ต้องจ่ายออกไปเก็บรักษาทรัพย์ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยอยู่ ในช่วงนั้นนะครับอาจจะต้องระมัดระวังวางแผนการเงินให้รัดกุมสักนิดนึง <coughs> หรือควบคุมเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายสักหน่อยหนึ่งให้มันเป็นไปในตัวจับคนทิศทางที่ ส่งผลดีกับดวงชะตาแต่ถ้าหากเป็นไปได้ นะครับช่วงที่ดาวพฤหัสบดีและดาวพระเกตุร่วมกันอยู่ในภพพันธุบ้านช่องห้องหักสินฐานที่อยู่อาศัยของคุณ คุณอาจจะทำบุญบ้านสักหน่อยหนึ่ง หรือทำบุญให้กับเจ้าที่นะครับพระภูมิเจ้าที่ตีจู้ของคุณแล้วแต่ และใครอยู่คอนโดคอนโดนะครับก็อาจจะไปสักการะบูชาท่านแล้วก็ทำบุญเอาของถวายท่านสักหน่อยหนึ่ง นะครับน่าจะเป็นมงคล เป็นมุมที่ดี เขาเรียกว่ารู้จักผู้อยู่นะครับก็คือเหมือนกับว่าเรากตัญญูต่อผู้ที่คอยปกปักรักษาเรา ส่วนหนึ่ง หรือคุณจะใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับท่านโดยตรง ทำสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องราวดีๆ มงคลต่างๆน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ลัคนาราศีมีน ในเดือนกันยาแบบที่คุณไม่คาดคิดผมว่าเป็นอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะ สิบสองกันยาสองพันห้าร้อยสิบแปด ทุ่มสี่สิบเจ็ด จะมีแนวโน้มการเงินตกมรณะถ้าใช้จ่ายไม่คาดคิดฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายผมว่า มันหมดไม่เหลือนะต้องใช้สติสตางค์ ควบคุมดูแลตนเองให้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับเพราะมีหลายท่านแจ้งมาเดี๋ยวคลิปสัญญาณชัดมั่งไม่ชัดมั่งดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันได้เพราะคุณรับชมอยู่เนี่ยเสียงดังหรือเสียงเบา นะครับหรือว่าคุณฟังจากอุปกรณ์ใดมือถือแท็บเล็ตและเป็นระบบ Android หรือระบบ iPhone เพื่อจะได้ให้ทีมงาน ปรับปรุง แก้ไขนะครับจะได้ทราบว่าเป็นที่เราหรือถ้าคลิปเดียวกันบางคนชัดบางคนไม่ชัดแน่นั่นเป็นที่คุณแน่นอน เป็นที่ผู้ฟังฝ่ายเดียวแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มีทั้ง ไม่ชัดหมดอาจจะเป็นที่เราแต่ถ้าเมื่อใดที่ชัดบ้าง ไม่ชัดบ้างน่าจะเป็นที่ฝั่งของทางคุณนะครับจะได้เป็นการ แนะนำกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชม คลิปดีๆแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้แนะนำ ในเรื่องของสิบสองราศีแล้วก็ฝากไว้นะครับเราก็จะมีไลฟ์สด TikTok YouTube Facebook นะครับช่วงหัวค่ำ นะครับก็ฝากติดตามกันได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรณ์อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ